คุณผู้ชมคะพูดถึงสวหน่อยค่ะโอ้โห
โอ้
แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงสวบางคนเรียกว่านี่คือสวนางฟ้า
อ๋อ ฮะ อา
คนที่ได้คะแนนสูงที่สุด สวหมอเกศเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมโอ้เมื่อวานนี้เนี่ยนะถ้าเกิดพูดชื่อเต็มๆนี่ต้องอะไรนะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ครับ
แพทย์หญิง
แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือที่เราเรียกว่าหมอเกศเนี่ยแหละค่ะสมาชิกวุฒิสภาสวกลุ่ม
ครับ
19 กลุ่มอาชีพอิสระได้รับคะแนนสูงสุดเลยนะคือ 79 คะแนนนะคุณผู้ชม
โอ้โฮเยอะจริงๆ
นี่ค่ะพอมาถึงเนี่ยนะคะก็เดินทางไปรับเอกสารการรับรองการเป็นสวที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อที่จะเอาเอกสารไปรายงานตัวเนี่ยนะคะ ไปรายงานตัว ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาอาคารรัฐสภาทีนี้พอรับเอกสารรับรองแล้วเนี่ยหมอเกศก็ให้สัมภาษณ์นะว่าเรียนจบจากต่างประเทศ
ครับ
อืม
ไม่ได้ซื้อวุฒิปริญญามหาวิทยาลัยที่รับวุฒิการศึกษาก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวเรื่องนี้ตรวจสอบมาตั้งแต่ระดับอำเภอแล้วซึ่งเธอก็นำเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยไปยื่นชัดเจน
ครับ
ก็ยอมรับว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์มันบั่นทอนจิตใจมากท้อไหมอ่ะบอกว่าท้อนะแต่ว่าไม่ได้คิดจะลาออกแล้วก็ได้มอบหมายให้ทนายเดชาเนี่ยดำเนินคดีกับทุกคนที่มาบูลลี่หรือว่ามาแสดงความคิดเห็นจนทำให้เธอเสื่อมเสียส่วนที่เธอเข้ามาเป็นสวต้องการทำงานเพื่อสังคมเพราะว่าก่อนหน้าไปคุยกับพี่ยุทธมาไงพอแบบคุยนอกจอแล้วมันก็เป็นประเด็นที่แชร์กันไปในโลกโซเชียลเยอะเกี่ยวกับเรื่องของวุฒิการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษต่างๆเอาลองฟังหมอเกศหน่อยค่ะ
ครับๆ
ก็ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งก็คือขอยืนยันว่าวุฒิการศึกษาแล้วก็ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นของจริงทั้งหมดค่ะเรียนจริงแล้วก็จบจริงค่ะไม่มีการซื้อปริญญานะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยที่ได้ปริญญามาเนี่ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวอย่างที่เป็นข่าวค่ะจริงๆแล้วว่าอยากทำตอบแทนสังคมอันนี้พูดแบบไม่ได้โลกสวยนะคะคือหมอมีธุรกิจที่หมอทำแล้วมันค่อนข้างที่จะคงที่แล้วเราก็อยากจะทำเพื่อสังคม
เนี่ยแหละ
อืม
คุณหมอบอกว่าอยากทำงานแล้วพร้อมที่จะทำงานแล้วแต่พอโซเชียลไปแชร์ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชมก็มันก็เลยกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนั้นก็มีช็อตของการแนะนำตัวภาษาอังกฤษอะนะ
ใช่คุณผู้ชมมาแล้วที่วุฒิหรือว่าประวัติการศึกษาของเธอเนี่ยเขียนไว้ว่า จบจาก California University คุณผู้ชม มันต่างจาก University of California นะคนละที่กันนะคนละที่กันนะ
ค่ะ
California University ที่เธอจบเนี่ย เขาบอกว่า ในอันนี้ในประวัติที่คุณหมอเขาแจ้งไว้ในใบสมัครสวเนี่ย จบการศึกษาหนึ่งก็คือศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อันนี้ก็ California University อย่างที่สองก็คือปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากสหรัฐนี่ก็คือ California University และ3ก็คือแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชนกรมสุขภาพจิต แต่คุณผู้ชมชื่อเต็มของ California University เนี่ยมันพ่วงท้ายด้วย FCE ย่อมาจาก Foreign Credential Evaluation หมายถึงการรับรองวุฒิจากต่างประเทศทีนี้คนเขาก็ไปหาดูไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ว่าชื่อ California University FCE เนี่ยมันเป็นยังไงปรากฏว่าในพันธกิจ ของ California University FCE ไม่ได้จัดการเรียนการสอน
ค่ะ
อ้าวแล้วทำอะไร
ไม่ได้ออกใบปริญญาแต่ทำหน้าที่ประเมินวุฒิการศึกษาของคนที่จบจากต่างประเทศมา
อืม ก็คือมีปริญญามีวุฒิมาแล้วแล้วมารับรองป่ะ
มีวุฒิมาแล้วจากประเทศต้นทาง
เออ
แล้วมาออกวุฒิเทียบเท่า
อืม
เขาทำแค่นั้นครับ California University FCE เนี่ย ซึ่ง แม้แต่ใบที่หมอเกศเขาเอามาโชว์คุณผู้ชมที่เขายื่นให้สื่อดูก็มีเขียนคำว่า
อ่า
equivalency ซึ่งแปลว่าเทียบเท่านั่นเองครับ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ระบุชัดเจนว่าตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้อพยพที่มีวุฒิการศึกษาจากประเทศตัวเอง แล้วก็จะเทียบวุฒิและออกวุฒิที่บัตรเทียบเท่าให้เพื่อจะได้ถ่ายโอนหน่วยกิตและการศึกษาต่อในสหรัฐได้ครับไม่ได้มีการจัดการเรียนการสอนแต่คุณหมอเกศเนี่ยท่านอ้างว่าท่านได้
อืม ค่ะ
เรียนนะแต่ไม่ได้ไปเรียนที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาแต่ทำงานส่ง
อ่า ไม่ได้บินไปนะ ทำ paper ส่งเป็น thesis ส่งไปให้เขา
จะทำ thesis ทำดุษฎี
อืม
บัณฑิตอะไรส่งไปนั่นแหละอันนั้นเธอบอกแบบนั้นครับ
ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้หมอก็โพสต์เฟซไงบอกว่าเงียบไม่ใช่ยอมรับเมื่อถึงเวลาทุกอย่างจะปรากฏว่าใครคือของจริงหรือของปลอมการใส่ร้ายป้ายสีโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อคนอื่นและเพื่อปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวหมอเองต้องขออภัยรับผิดชอบในสิ่งที่ทำกันนะคะด้วยความเคารพเนี่ยค่ะหมอก็มีการโพสต์แบบนี้แล้วก็ลงท้ายว่ารักทุกคนค่ะมีการขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอโพสต์ทนายเดชาว่ายังไงอ่ะทนายเดชาโพสต์ข่าวของไทยรัฐออนไลน์ค่ะที่พาดหัวเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวหลังจากนี้รอดูนะคะคือตอนนี้มันก็เลยกลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ดูการทำงานหลังจากนี้ต่อด้วยนะคะ
เอ็ดนะครับนู่นมีคนไปเจออยู่พระนครศรีอยุธยานู่นน่ะ
ค่ะ อืม
แต่คาดกันว่านี่ คุณตาน่าจะออกไปจากดินแดงนี่เองเนี่ย นี่แหละครับคุณผู้ชมคุณตาที่เบิร์ดว่าตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับก็คุยกับคุณตาอายุ81 5 โมงเย็น11 กรกฎาคมผู้หญิง2คนขี่มอเตอร์ไซค์พาท่านมานะครับมาอยู่ที่โรงพักแล้วก็ไปเลยไม่แจ้งรายละเอียดอะไร นะครับร้อยตำรวจตรีธนพลถุงฤทธิ์รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.พระนครศรีอยุธยาก็ไปถามคุณตา คุณตาตามาจากไหนล่ะเนี่ยตาบอกดินแดงกรุงเทพนะแล้วก็พูดวนไปวนมาจับใจความไม่ได้แล้วคราวนี้
ครับ
บอกจะถูกตำรวจทำร้ายเลยหนีมานะครับ พอเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งมานี่เนี่ยครับคนนี้พอ จะคุยจับใจความได้บ้างคุณผู้ชมลองฟังช่วยฟังหน่อยฮะ
แล้วลุงมาจากไหนคะเนี่ย
ผมมาจากดินแดง
ดินแดง
อ่า
แล้วมาหาใครที่อยุธยา อันนี้ที่อยุธยานะเนี่ย
อ่า
รู้ใช่ไหมว่าที่นี่ที่จังหวัดอยุธยา
อ่า
มาหาใครที่อยุธยา
ไม่ได้มาหาใคร
ไม่ได้มาหาใคร
เขาบังเอิญมาเจอค่อยคุยกันแค่นั้น
อ๋อคุยรู้เรื่อง แล้วลุงชื่ออะไรคะ
ใคร
ลุงอะชื่ออะไร
ที่ซันเนี่ยสะอาด
จันเอี่ยมสะอาด นายจันเอี่ยมสะอาด
นี่แหละครับคุณตานะครับคุณตาจันเอี่ยมสะอาดแกว่านะแกว่าแกชื่อนี้นามสกุลนี้คุณตามากับถุงเสื้อผ้านะมีชุดหนึ่งแล้วก็กระเป๋าเงินนะมีเงินสดนิดหน่อยแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อจริงๆอ่ะชื่อถูกอ่ะจันเอี่ยมสะอาดอายุ81ปี บ้านเลขที่ 5002/191 ถนนมิตรไมตรีแขวงรัชดาภิเษกเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ใครเป็นญาตินะติดต่อทางร้อยตำรวจตรีธนพลได้นะครับ รองสวปสภ.พระนครศรีอยุธยานะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะมาพาท่านกลับถ้าท่านหลงมาก็พาท่านกลับไปดูแลครับสงสารท่านฮะ